ไหมแม่ออกบ่อยๆ แม่ชอบนั่งรถนี่แม่ชอบนั่งมันเป็นรถไฟฟ้า เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จ ทีนี้นี่ทั้งกาฟิลทั้งฮอนทั้งบี ทั้ง หยก กาฟิลฮอนบีมาร์คฮอน คือเสียงออกฮอนเนี่ย ทีนี้นี่จะเอารถคันนี้ต่อยอดยังไงเล่าให้แม่ฟังสิ
เราจะทำเป็นโครงขึ้นครับแม่แล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนแล้วก็
ครับ
จะต่อ
มาร์ค
แสงอาทิตย์แบบจาก ทางเคาะแสงอาทิตย์ลงมาเป็นมาเชื่อมกับแบตครับ
อ๋อ
มันก็จะชาร์จในตัว
ทั้งวันเลย
ครับ
ขอให้มีแดด
ขอแค่มีแดดเราก็ชาร์จทั้งวัน
ไม่ต้องยกเข้ายกออก
ครับแม่
โอ้ ตื่นเต้นนะนี่แต่ต้องสวยนะ โครงมันนี่จะต้องสวยแล้วมันจะมาข้างหน้าให้แม่ได้หลบแดดหลบฝนไหมเนี่ยหรือจะเปิดประทุนอย่างนี้
น่าจะมาครับเพราะแผงมันยาวอยู่
โอ้ มันก็ต้องมา นี่ต่อยอดจากตัวนี้เลยนะกิกาฟิล กาฟิลแสดงหนังเรื่องอะไรนี่ทำไมหล่อจังเลยลูก
ไม่ได้แสดงครับ
เหรอ หล่อนะคะนี่หล่อนะคะนี่ ก็หล่อหล่อทุกคนนั่นแหละ ตัวสูงใหญ่เลยฮอน ไม่ใช่สูง180เลยเหรอลูก แม่จะเล่าให้ฟัง ปีใหม่นี้นะพวกเรานี่อายุน้อยๆนี่ไม่ว่าจะเป็นกาฟิลหยกนี่เขาไม่ใช้อยู่แล้ว เขาจะใช้กาฟิลเขาจะใช้ฮอนเขาจะใช้บีเขาจะใช้มาร์ค เข้าใจไหม ไปซื้อเหล้า เคยโดนบ่อยๆไหมแบบนี้ ฮะหรือไปซื้อเอง ฮะ ฮะ
ก็เพื่อนไปซื้อ
ทีนี้เนี่ยเขารู้ไหมว่าเกิดอุบัติเหตุเยอะมาก เยอะมาก ช่วงปีใหม่นี่คนแค่7 วันนี่คนจะ เกิดอุบัติเหตุทั้งประเทศนี่ 3,000 กว่าครั้งแม่ดูสถิติปีที่แล้ว แล้วคนตาย300 กว่าคนเลย ลองคิดดูว่าถ้าคนตาย300 กว่าคนแล้วเอามากองไว้ตรงนี้มันจะเยอะขนาดไหน เสียดายทรัพยากรมนุษย์ เป็นผู้ชายแท้นี่นะ แม่จะบอกให้เลยเป็นผู้ชายแท้นี่ ไม่ว่ากาฟิลก็ตามฮอนก็ตาม พีเหรอลูกบี แล้วก็มาร์ค เวลาที่เมาแล้วออกไปซื้อเหล้าไม่รอดสักราย ปีที่แล้วนี่พอเปิดเรียนวันสองวันแรกวันแรกนี่ยังไม่เปิดเรียนแม่ไปเป็นประธานเผาศพละ การตายก็คือการหายไปจากโลกไม่มีใครจดจำ ฉะนั้นอย่าซ่า ไม่ว่าจะมาจากเขื่อนน้ำอูนก็ตาม กาฟิลหยกมาจากไหนนี่ลูก บ้านวัฒนาเนี่ยใช้ง่ายอย่างนี้เขายิ่งใช้ บีก็เหมือนกัน ฉะนั้นนี่ ปีใหม่เนี่ย แม่ว่าทุกคนเป็นผู้ชายต้องลองกินเหล้าทุกคนนะ ซึมเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อเองเพื่อนเดี๋ยวไปซื้อเองพี่เดี๋ยวไปซื้อเองอาเดี๋ยวไปซื้อเองครับลุงเดี๋ยวไปซื้อเองครับพ่อ แล้วเราจะรอดกลับมาหาแม่ไหม ไม่ไป คนอื่นใช้ปั๊บเนี่ยแกอายุน้อยที่สุดแกไป บอกโอ้ยผมเมาเต็มที่แล้วครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับ เข้าใจไหมลูกต้องรู้จักการปฏิเสธเพื่อเอาชีวิตรอดมาหาแม่ แม่จะรอ ครบทุกส่วนกลับมา มาร์ค บีฮอน กาฟิล หยก นะ เรื่องนี้นี่แม่จะบอกเลยว่าอุบัติเหตุนี่ร้ายมากเขาเรียกว่าเพียงเสี้ยววินาที ก็สามารถที่จะเข้าฝันแม่ได้แล้ว ฉะนั้นในแม่จะระมัดระวังมากในช่วงปีใหม่ เพื่อที่จะรอเห็นลูกๆกลับมาหา แม่รออย่างตั้งใจนะคะ ฉะนั้นนี่ ต้องครบทุกอวัยวะครบทุกส่วนมา อย่ามาให้แม่ไปเป็นประธาน แม่จะเสียใจมากๆเข้าใจวิธีการปฏิเสธคนหรือยัง ไม่ใช่ตอบตกลงทั้งหมดนะคะลูกโอเคตามนี้นะ แผงโซลาร์เซลล์ ไม่ต้องเปิดประทุนแม่มีหลังคา เห็นไหมออกคลิปบ่อยๆเก่งมากเก่งมากลูกปรึกษาครูอบนะครูอบเก่ง โอเคขอบคุณแม่ครับหรือยังขอบคุณครับครับ รู้จักไหว้สวยๆด้วย